สวัสดีค่ะ ร้านยีน Levi's เชียงรายนะคะ ร้านแอปช็อปนะคะ เอาใจสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ แต่ว่าอยากได้ Levi's สวยๆสักตัว เอาไว้ใส่เที่ยวก็ดีใส่ทำงานก็ดีนะคะ ทั้งหมดนี้มีทั้งมี สิบห้า ตัวนะคะ แต่ละตัวสภาพเต็มเท่านั้นเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้ Levi's งานแท้ อันนี้คืองานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะคะ จะมีจะมีหลายๆรุ่นนะคะ เรามาดูว่ามีเอวเท่าไหร่ แล้วก็มีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ เรามาดูตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส เก้าแปดศูนย์ศูนย์สอง นะคะ เป็นเอววัดจริงได้ สามสิบเจ็ด นะประเก็นเต็มนะคะ สภาพเต็มมากเลยนะคะ ถือว่าโอเคมากนะ ราคาประมาณนี้นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ เนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ใส่สบายนะคะ ซื้อไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ในราคานี้นะคะ ลองดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัส เก้าสี่แปดหนึ่ง นะคะ เป็นเอวสามสิบหก นะคะ ตัวนี้ประเก็นหลุดนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแปดไซนะคะ ทรงสวยนะคะ ตรงไปขาจะมีตำหนินะคะ ตามสภาพเลยนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ ลักษณะผ้าหนานิ่มแตะทรายด้านหลังด้านหน้านะคะ เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็ม ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตัวต่อไปนะคะ รหัส แปดเจ็ดหกศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอวสามสิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นขากระบอกตรงนะ ไปแอร์ประเก็นหลุดนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแปดทรายนะคะ เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง นะ ผลิตที่เฮลตินะคะตัวนี้เนาะ เป็นกระดุมอ่าลืมแจ้งนะคะ ตัวนี้สกิดเซอร์นะคะ ใครชอบแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้นะคะ เป็นตะเข็บคู่นะคะตัวนี้ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมาก อันนี้คือราคา แปดร้อยเก้าสิบ จริงนะคะ รหัสแปดแปดรหัส แปดเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ วัดจีนได้ สามสิบเจ็ด เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ประกันเต็มนะ ตัวนี้ขาใหญ่หน่อยนะคะ ขาอยู่ที่ แปดจุดแปด นะคะ ตัวนี้มีคราบนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ตัวไหนมีตำหนิก็จะแจ้งให้ทุกตัวเลยนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแปดไซนะคะ เป็นตะเข็บคู่นะคะตัวนี้ ต่อไปรหัส แปดเจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัดจินได้ สี่สิบเอ็ด นะคะ ใครใส่เอวสี่สิบเอ็ด นะ ติดต่อมาได้เลยนะ ตัวนี้ไปขาอยู่ที่ เก้า นะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ ทรงสวยนะ ทรงสวย สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ ด้านหลังด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มไม่มีขาดนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นเอวเล็กนะ รหัส หนึ่งสอง ตัวนี้รหัส หนึ่งศูนย์สองสองสอง นะคะ ป้ายอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วัดจีนได้ ยี่สิบเจ็ด นะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ขาเล็กนะ ขาเจ็ดนิ้ว ทรงสวยนะคะ ตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ด้านหน้าเป็นงานเฟดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ลักษณะผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ รันชัดนะคะ รันชัดมากนะคะ ตัวนี้ เป็นตะเข็บคู่นะคะ เป้าเต็มสภาพเต็มนะคะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นเอวสามสิบสี่ นะ รหัส หนึ่งศ ศูนย์สามห้าสองนะคะ เป็น เอว สามสิบสี่ งานตรงป้าย ตัวนี้เป็นขากระบอกตรงนะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์ห้า นะคะ ขามาตรฐานนะคะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะอ่าตัวนี้เป็นผ้ายืดนะคะ เป้าซิปนะเป็นรุ่น ห้าศูนย์ห้า นะคะ ด้านหน้าจะมีตำหนิตัวนี้จุดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ จุดเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นสียีนอ่อนนะคะ ตัวนี้ยาวยาวทั้งตัว สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นนะ รหัส หนึ่งศูนย์หกเก้าเจ็ด นะคะ เป็น เอว สามสิบ ขา เจ็ดจุดห้า นะ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นนะคะ เป็นเป้าซิปนะ กระดุมเป็นสีสีแบบนี้นะคะที่เห็นเลยนะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้มีตำหนิตัวนี้นะคะ ชุนเนียนนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ ด้านนอก ตัวนี้จะไม่มีผลต่อการใส่เลยนะคะไปดูด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้ตัวจริงสวยนะคะ ตัวจริงสวย ใครชอบแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ สีเข้มนะคะ ตัวนี้ รหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ สามสิบสอง นะ วัดจริงได้ สามสิบสาม นะคะ ป้ายขายอยู่ที่ แปดจุดห้า ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าห้าเก้า นะคะเป็นปะเก็นเต็มนะ ลักษณะเนื้อผ้าบางนะคะ ตัวนี้จะไม่ยืดนะ เป็นเป้าซิปนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้สแตมป์กระเป๋าด้านในด้วยนะคะ ฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีนะ ป้ายแคร์ตัวนี้อยู่ครบเลยนะคะ ผลิตที่บังคลาเทศนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบ ตัวนี้ผ้าบางนะคะ ใส่สบายนะคะ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้เลยนะคะ ตัวต่อไปรหัส หนึ่งศูนย์สี่เก้าเจ็ด นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ สามสิบสอง นะ วัดจริงได้ สามสิบสาม นะคะ เป็นรุ่น ห้าห้าเก้า ขาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ ประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้ตัวจริงสวยมากเลยนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ผ้าไม่ยืดนะคะ ใส่สบายแน่นอนนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ สแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบเลยนะคะ สามใบเลยนะ ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ ตัวนี้ใส่สบายนะคะ ตัวนี้ผ้านิ่มมากเลยนะ ไม่มีตำหนินะ ตัวต่อไปรหัส หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็น เอว สามสิบสี่ นะคะ เป็นงานตรงป้ายนะ ขาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์ห้า นะคะ ประเก็นเต็มนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทราย เป็นเป้าซิปนะคะ ด้านในสแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี ป้ายแคร์อยู่ครบสาม สองใบนะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์จะเป็นแบบนี้นะ ป้ายแคร์จะมีหลายแบบนะคะ ด้านด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม เป้าเต็มนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีชุนเนียนนะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ต่อไปเรามาดูสีเข้มนะคะ รหัส หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สาม นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ สามสิบสาม นะ วัดจริงได้ สามสิบสี่ ตัวนี้ปลายขาอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะคะ เป็นรุ่น ห้าห้าเก้า นะคะ เป็นป้าย อาร์ นะ ประเก็นเต็มนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าบางนะคะ ตัวนี้ก็ตัวตัวนี้ตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะเลยนะคะ ป้ายแคร์นะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะ ตัวนี้ไม่ได้สแตมป์นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ ผ้าไม่เปื่อยนะคะ ไม่ปะไม่ขาดนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆนะคะ สีสวยนะคะ ต่อไปเรามาดูสีดำนะ ตัวนี้เป็นรหัส เก้ ก้าแปดห้าหกนะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ สามสิบหก วัดจีนได้ สามสิบแปด นะคะ ปลายขายอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์สอง นะคะประเก็นดำนะ ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเป้าซิปสีดำสนิททั้งตัวไม่มีตำหนินะคะ สแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี ป้ายแคร์อยู่ครบสามใบเลยนะคะ อยู่ครบสามใบ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ ใครอยากได้ Levi's สีดำนะคะ ราคาแปดร้อยเก้าสิบนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ มีตัวเดียวนะคะ แปดร้อยเก้าสิบนะ ต่อไปรหัส เก้าเก้าศูนย์หก นะคะ ตัวนี้เป็นเอวใหญ่หน่อยนะคะ เอวอยู่ที่ สี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว สี่สิบ ปลายขา แปดจุดห้า นะคะ เป็นรุ่น ห้าห้าเก้า ประเก็นเต็มนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ เป็นผ้ายืดนะคะ ใส่สบาย เป็นเป้าซิป สแตมป์กระเป๋าด้านใน ฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ผลิตที่ปากีสถานนะใครอยากได้ตัวนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ เอวสี่สามมีตัวเดียวนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สาม นะคะ วัดจีนได้ สามสิบสี่ ปลายขาอยู่ที่ เก้าจุดแปด นะคะ ประเก็นเต็มนะ ตัวนี้จะเป็นสี midnight นะคะ เป็นเป้าซิป ลักษณะเนื้อผ้าบางนะคะ ด้านในนะคะกระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ ป้ายแคร์มีใบเดียวนะคะ ป้ายแคร์มีใบเดียว เป็นเป้าซิป ตัวนี้ด้านหน้าสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ เอวสามสิบสี่นะ ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ ใครชอบตัวนี้นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เอวสามสิบสี่นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะค่ะชุดนี้ทั้งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นงานแท้เป็น Levi's งานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นราคา แปดร้อยเก้าสิบ ทุกตัวเลยนะคะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ สบายกระเป๋ามากนะคะ ชุดนี้ทางร้านมีรับประกันสินค้า เจ็ด วันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสะดวกเก็บปลายทางนะคะ มีค่าขนส่งร้อยหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมโอนส่งให้ฟรีเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ